สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่อง The Youth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตการผูกเงื่อนผูกรั้งให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จะเป็นยังไงรับชมกันได้เลยครับ ครับวิธีผูกเงื่อนผูกรั้งนะครับนี่ครับเราทบปลายเชือกเข้ามาให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับให้ได้ออกมาเป็นบ่วงอย่างนี้ ต่อจากนั้นเราก็อ้อมหลักหรืออ้อมไม้ที่เราจะไปผูก นี่นะครับแบบนี้นะครับให้ได้ลักษณะแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วก็เอาเชือกด้านที่ยาวตัวเชือกที่ยาวนะครับ ขดเข้ามาเป็นบ่วงเหมือนกันนะครับนี่ แล้วก็สอดเข้าไปตรงรูบ่วงที่เราทำไว้แต่แรกนั่นแหละครับ นี่นะครับให้ได้ลักษณะออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ ก็คือบ่วงสอดเข้าไปในบ่วงก่อนแบบนี้ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอา ปลายเชือกด้านที่สั้นนะครับ ขดเข้ามาเป็นบ่วงเหมือนกันนะครับนี่ ทบเชือกเข้ามานั่นแหละครับ เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปตรงรูบ่วงอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ เมื่อสอดเข้าไปเสร็จแล้วก็ ดึงตัวเชือกที่ยาวนะครับดึงรัดให้แน่นนะครับ นี่ครับ ดึงตัวเชือก อันยาวนะครับปลายเชือกอันยาวให้แน่นๆนะครับ นี่ ก็จะแน่นในการผูกก็เสร็จแล้วครับ นี่ก็เป็นวิธีการผูกรั้งแบบง่ายๆแล้วครับ วิธีคลายเชือกเราก็แค่ดึงปลายเชือกอันสั้นนะครับกระตุกทีเดียวครับ เชือกก็จะหลุดออกหมดเลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ ครับก็เป็นการผูกเงื่อนผูกรั้งนะครับก็เป็นการผูกรั้งอีกวิธีหนึ่งซึ่งก็ง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆก็ลองผูกกันดูนะครับก็ไม่ยากเกินไปนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คงฝากกันแต่เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการผูกเงื่อนการสอนถักเชือกแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ